สรุปผลการแข่งขันศึกมวยมันวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 เวทีมวยรังสิตผลคู่ที่1ครับโยธินน้ำจิ้มดาวรันสารคามแพ้คะแนนเพชรขวัญชัยเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่ ผลคู่ที่2มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับชนะน็อกยกที่4ปลายฟ้าสอแสงชัย ผลคู่3ครับรถถังอีสานหลังคาเหล็กซีซีสตีลชนะน็อกยกที่4ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมือง ผลคู่ที่4ครับคู่เอกของรายการเจริญยศบุรณามวยไทยแพ้คะแนนเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิล ผลคู่ที่5ครับเวลไฟรถสวยแต่เจตสายพริ้วแพ้คะแนนเพชรหัวตะพานศิษย์ครูเพียร ผลคู่6ครับภูฟ้าโชติบางแสนชนะน็อกยก4เพชรขุนศึกเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่ ผลคู่7ครับเพชรอนัทนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยแพ้น็อกยกที่3มานะชัยทีเด็ด99ผลคู่8ครับแสงตะวันมรัตนบัณฑิตชนะคะแนนแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99นี่คือผลการแข่งขันศึกมวยมันวันศุกร์ครับศุกร์ที่ 8 กันยายนที่ผ่านมากดไลค์กดติดตามไม่พลาด Khaomuay ข้อมูลมวยใหม่ๆจากทางเราอย่างแน่นอนครับ